ค่ะก็ก่อนที่จะมาเจอกับอาจารย์โค้ชน้อยของเรานะคะดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานนะคะเราก็ทำไปอะค่ะเราก็สู้ไปแต่ในความคิดหรือว่าขบวนการหรือ mindset นี่ค่ะเราไม่เคยรู้ตรงนี้นะคะไม่คิดอะไรที่ไปในทางลบมากกว่าที่เราจะคิดบวกนะคะเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเราก็จะบอกว่าเอ๊ะอะไรทำไมเครียดเครียดอยู่ตลอดเวลาแต่หลังจากที่ได้มาคุยกับอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะมาโค้ชในเรื่องของ mindset ของเรานะคะซึ่งตัวนี้ ไม่เคยว่าจะได้รับสิ่งนี้แล้วไม่เคยจะเหมือนกับว่ามันได้ปลดปล่อยความคิดนะคะทำให้เรารู้สึกโล่งแล้วก็ทำให้เรา รู้สึกว่ามีพลังในการที่จะดำเนินการกับชีวิตของเราซึ่งแล้วเราทำไปด้วยความ ใส่ใจมุ่งมั่นอดทน แต่เราจะไม่คิดตลอดเวลาว่าทำไมมันต้องเป็นฉันทำไมต้องเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอโค้ชได้มาแนะนำวิธีการคิดหรือว่าเติมพลังให้เราเนี่ยค่ะเราก็จะมีความรู้สึกที่จะมีการคิดเป็นขบวนการจะเลือกได้ว่าเราจะคิดในตรงไหนอะค่ะคิดจะลบหรือว่าจะบวกได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เรารู้จักมีความคิดที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะถึงแม้ว่าใครจะทำล่ะทุกคนทำด้วยความตั้งใจแต่ว่าเราคิดไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอยู่ในวงเวียนตรงนั้นแต่ว่าพอเราได้มารู้จักขบวนการคิดการปรับว่าจะคิดลบหรือว่าคิดบวกเรามีสมาธิแล้วก็มีพลังในตัวเองนะคะที่จะดำเนินกับชีวิตนะคะตัวนี้ถือว่าเป็นศาสตร์ที่สำคัญค่ะที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเองเนี่ยแค่เราเปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตเราก็จะเปลี่ยนนะคะก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะต้องขอบคุณอาจารย์โค้ชน้อยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มี <laughs> กำลังบอกว่า ทำ ในสมองกำลังคิดอยู่แบบโอ๊ยจะเริ่มอะไรก่อนดี
รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีค่ะว่าเพราะว่าอย่างน้อยแบบ จากอะไรที่ห่อเหี่ยวมานานรู้สึกว่าห่อเหี่ยวคือมันเหมือนแบบจำเจอย่างเงี้ยค่ะแบบ มันเหมือนกับว่าอย่างน้อยก็ยัง แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะ มีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากค่ะ
น่าจะมั่นใจขึ้นที่จะเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคดีมากค่ะเพราะฉะนั้นให้เป้าหมายนำทางเรานะคะ
ค่ะ
อ่าโอเค